สวัสดีนะครับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็อย่าลืมมาดูรถกันนะครับ ตอนนี้รถลงใหม่แน่นๆแล้วนะนี่มีรถป้ายแดงนะครับเขาเรียกว่าป้ายแดงได้ปะเป็นรถปี 2025 25 24 นะครับไมล์หลักพันหมดเลยนะครับ อันนี้ไมล์8,000 อันนี้ไมล์2,000 โล อันนี้ไมล์3,000 โล ที่จริงอันเนี้ยสองคันเนี้ยคือผมเอาเก็บไว้ขับเอง แต่วันนี้มาขายเพราะรถไม่มี แต่ตอนเนี้ยรถที่ร้านก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็นมือหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับ หรือจะเป็นมือสองด้านนี้มีหมดเลย หรือว่าอยากได้แกรนด์ฟีโน่ด้านหลัง แกรนด์ฟีโน่ลงมาแค่4-5 คันเองอะแต่อยากลงมาเยอะๆ เอาความเป็นจริงนะ ถ้ารถลงปุ๊บแล้วลงขายเลยอ่ะโหเต็มโกดังแน่นอน แต่คือกว่าจะเอารถมาได้ ต้องผ่านการเช็คหลายขั้นตอนถึงจะมาขายได้ มันเลยเหลือประมาณนี้นะครับ ก็อยากเติมรถให้ทุกวันแหละนะครับ แต่รถทุกคันต้องผ่านการเช็คหมดนี่แกรนด์ฟีโน่นะครับ สีขาว สีทอง สีฟ้า สีดำแน่นๆ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็เป็น GPX โดนเวฟ125 LED เวฟ110 นะครับ ถามว่าถูกกว่าตลาดไหม บางคันถูกกว่ากันเป็นหมื่นนะครับ แต่ถ้าสภาพดีๆหน่อยไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาก็พอสมควรเลย พูดตรงๆนะ คือขายแบบตรงๆไม่อ้อมเลยนะครับ คือชัดเจนไม่ต้องกลัวเลย ที่นี่คือชัดเจนเรื่องเอกสารตัวรถนะครับ ประกันให้หมดฟรีค่าช่างให้หมดนะครับ ก็อย่าลืมมาเจอกันที่สุขาภิบาล5ซอย70กรุงเทพนะครับ แล้วเจอกัน